HUAWEI FreeBuds สี่ เชื่อมต่อโลกแห่งสุนทรียภาพ พร้อมระบบการตัดเสียง เอ เอ็น ซี สองจุดศูนย์ ให้คุณเพลิดเพลินได้แบบไร้เสียงรบกวน HUAWEI FreeBuds สี่ มาพร้อมระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Open Fit Active Noise Cancellation สองจุดศูนย์ และมาพร้อมกับเทคโนโลยี Adaptive Ear Matching ให้คุณดำดิ่งกับคุณภาพเสียงแบบ Hi-Res การดีไซน์แบบ Open Fit จะคอยปรับแรงดันอากาศในหูให้สมดุล ให้คุณมั่นใจได้ว่ายังคงได้ยินเสียงรอบข้างที่จำเป็นเพื่อความปลอดภัย พร้อมมอบประสบการณ์การสวมใส่สุดสบายไม่อึดอัด แม้ใช้งานนานต่อเนื่องหลายชั่วโมง ตัวเคสชาร์จเป็นลักษณะทรงกลม มีการออกแบบให้พอดีกับฝ่ามือ ให้น้ำหนักที่เบาลง และเป็นขนาดกระทัดรัด ให้คุณสามารถพกพาได้สะดวกยิ่งขึ้น มาพร้อมกันถึงสองสี คือ Ceramic White และ Silver Frost มอบประสบการณ์อีกขั้นของระบบคุณภาพเสียง ด้วย Dynamic Driver แอล ซี พี ขนาดใหญ่ สิบสี่จุดสาม มิลลิเมตร ให้เสียงที่ใส ชัด ได้ทุกจังหวะเพลง ตอบสนองทุกการฟังเพลงและโทรสนทนาผ่านการแตะเพื่อควบคุมหูฟังทั้งสองข้างอย่างง่ายดาย จะฟังเพลง เล่น หรือหยุดเพลง รับหรือปฏิเสธสาย การเพิ่มลดระดับเสียง หรือแม้กระทั่งการเปิดปิดระบบตัดเสียงรบกวน ก็สามารถทำได้ทันที และยังมาพร้อมเทคโนโลยีการเชื่อมต่อในรูปแบบใหม่ ให้คุณสามารถเชื่อมต่อสองอุปกรณ์ไปพร้อมกันได้ เพื่อการฟังที่ลื่นไหลไม่มีสะดุด เพียงแค่เปิดเคสชาร์จ ก็สามารถทำการเชื่อมต่อหูฟังเข้ากับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือ พี ซี ได้ทันที และสามารถใช้งานนานต่อเนื่องสูงสุดถึง ยี่สิบสอง ชั่วโมง ให้คุณเพลิดเพลินได้อย่างไม่มีสะดุด ทั้งฟังเพลง หรือการรับชมคอนเทนต์ต่างๆ